พูดมาเว้ากัน ทำความเข้าใจ คำสอนพระพุทธเจ้า ที่เราบางคนอาจจะบ่เคยได้ยิน ทุกคนเกิดมาหวังความสุข ความสุข สุขกาย สบายใจ เอิ้นว่าสุขภายนอก สุขภายใน สุขกายสบายใจนี่ ทุกคนแสวงหา ที่พากันดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหาท่องเที่ยวไปในโลกา ดำดินบินบนเหาะเหินเดินอากาศ ตั้งใจศึกษาหำเฮียนเรียนรู้ลงทะเล ก็เพื่อว่าหาความสุข ความสุขนี่พระพุทธเจ้าแบ่งออกเป็นชั้นๆชั้นๆ เพิ่นจึงเว้าถึงลักษณะสุขแยกออกเป็นสาม เอิ้นว่ากามสุขหนึ่ง ฌานสุขหนึ่ง นิพพานสุขหนึ่ง มีระดับเป็น ขั้น กามสุขเช่นใด กามสุขคือเอิ้นว่าสุขอยู่ในโลก ในกามาวจร อันง่ายๆ เอาอยู่ปัจจุบันว่า สุขเพราะ มีบ้านมีเฮือน มีรถ มีบ้าน มีที่อยู่อาศัย มีรถ มียศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ความสุข และก็ การมีลูกที่ ได้ดังตัว มีผัวได้ดังใจ หมายถึงลูกเชื่อถ้อยฟังคำ ผัวก็บ่นอกจิตนอกใจ เมียก็บ่ออกหลอกลู่หลอกทาง นี่ความสุข สุขเพราะการมีคู่ครองที่ดี คนอยู่ร่วมเฮือนดี มีมิตรดี สหายดี เพื่อนดี มิตรดี สหายดี เพื่อนดี คือยามลำบากหรือหยังช่วยเหลือกะกิจการงานกัน ความสุข นี่ความสุขในกามสุข สุขในโลก ลูกกะ เว้าง่าย ผัวเมียกะไปนำกันลองซอง สุขเพราะการ มี เงินทอง จับจ่ายใช้สอยบ่ขาดมือ สุขเพราะบ่เป็นหนี้ ผู้ใดบ่เป็นหนี้สิรู้ว่าคนนั้นมีความสุข คันเป็นหนี้ หายืมเงินผู้อื่นอยู่ถือว่าความสุขนี่บ่ทันสมบูรณ์ สุขเหล่านี้มันก็เกิดจาก การกระทำของเฮาและการสะสมมา ของบุญและบาปคือเพิ่นเว้า บาปเป็นแนวใดบุญเป็นแนวใดบุญก็คือความสุขเป็นสื่อแห่งความสุข บาปเป็นสื่อแห่งความทุกข์ ลูกเต้าบ่เชื่อถ้อยฟังคำผัวเมียบ่ไปนำกันก็ บาปเจ้าเฮ็ดนำพ่อนำแม่ หรือเฮ็ดนำพี่นำน้องนำญาติไว้นั่นละ คันว่าตามหลักของเพิ่น แต่เฮามอง ไกลเฮาบ่เห็นมองไกลจั่งสิเห็น ผู้ใดได้สุขเหล่านี้ ก็ไปดูที่พ่อแม่สมณชีพราหมณ์ เงินข่อยคือบ่มีคือทุกข์คือยากแท้ ยืมแต่เงิน มีเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนก็บ่พอใช้ เป็นหนี้ อันนี้ก็เพราะว่าเฮาสะสมมาหน่อยคือกันกับเฮาเฮ็ดนา นาทุ่งบักใหญ่ ก็บ่ซาวให้เฮ็ด บ่ได้สะสมมาไว้ มันก็ขาดเขินเรื่องทรัพย์สินเงินทอง เคยฝากไว้อยู่บ่เงิน เงินบ่เคยฝากไว้มันก็ต้องเป็นหนี้ยืมหยิบยืมเขา ฝากธนาคารบุญไว้ เอิ้นว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญนั่นล่ะธนาคารเจ้า แต่คิดว่าเจ้าของเกิดมาเป็นคนลำบาก บ่พร้อม ฐานะบ่พร้อมก็ จงเฮ็ดให้มันพร้อม โดยการฝากไว้ เพราะว่าพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกพระเจ้าว่า ต้องมองไกลเด้ของเจ้าของ สรุปแล้วเว้าง่ายๆว่า สิ่งเหล่านี้หมู่เฮาเฮ็ดเอาเองทั้งหมด มันบ่ได้เฮ็ดเด้เป็นหนี้เขาก็เฮาไปยืม เป็นนายจ้างเขาได้ปล่อยเงินกู้ก็เพราะว่าเฮารู้จักอดออมเฮาสะสมมาดีเฮาสะสมบุญ คุณงามความดีมาดี ความสุขในโลกเรียกว่ากามสุข สุขเพราะการไม่เป็นหนี้ สุขเพราะการมีทรัพย์ที่จับจ่ายใช้สอย สุขเพราะสามีภรรยาลูกเต้าเราก็เชื่อถ้อยฟังคำ สุขเพราะมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่ง หน้าที่การงาน มีเงินแล้วถ้าบ่มีตำแหน่งความสุขก็บ่ทันสุดถ้ามีตำแหน่งก็หน้าบานมีเงินคำมีรถขี่ ลูกผัวเมีย คันแม่นมีเงินคำกำแก้วมียศถาบรรดาศักดิ์ลูกเต้าบ่ฟังคำเถียงกันด่ากันผิดกัน ความสุขนั้นก็ถือว่าบ่ทันได้สมบูรณ์แบบที่พระเจ้าว่ากามสุข ก็เป็นสุขอยู่แต่มันบ่ สุขพอเหิมๆสุขถึงมีแมงเจาะนั่นนะ คันผลไม้ก็สุขอยู่หม้องกินมันน้อยๆแต่ว่าแมงเจาะหลายจั่งซี้นะ นี่กามสุข กามสุขนี่โลกเฮาปรารถนาอยากได้ทุกคนนั่นล่ะ แต่ว่าสิสำเร็จผลิผลได้เบิดบ่น่ะก็ ยากอยู่ นี่กามสุข ต่อไปพระพุทธเจ้าเว้าสุขตัวนึงเลยว่า ฌานสุข ฌานสุขนี่บ่ได้อาศัยลูกอาศัยเมียบ่อาศัยคนอื่นบ่เกี่ยวกับเงินคำกำแก้ว ฌานสุขอาศัย ความสงบในใจ เป็นหยังครูบาอาจารย์ที่เฮาเห็นเพิ่นพากันเจริญสมาธิภาวนาเดินจงกรม แนะนำกันอบรมบ่มนิสัย เพิ่นเว้าถึงความสุข ความสุขเหล่านี้พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮาเพิ่นค้นพบพ้อมา มีคนค้นพบพ้อมาก่อนพระพุทธเจ้าอีก ความสุขตัวนี้ พวกสมณชีพราหมณ์นักบวช บำเพ็ญตบะบารมีตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเดินจงกรมนั่งภาวนาหลับตา มีความสุข หลายคนก็สิว่ามันสิมีความสุขจั่งใด เพราะฉะนั้นคนจึงบ่บวชก็เพราะว่ามองบ่เห็น ความสุขของการดีดสีตีเป่ากินเหล้า เต้น นั่นคือกามสุขสุขในโลกทั้งนั้นแต่ว่า ฌานสุขตัวนี้บ่ได้เกี่ยวเลยสบาย นั่งอยู่ก็สุขนอนอยู่ก็สุขว่า บ่ได้เป็นหนี้เป็นสินผู้ใดอยู่อย่างสบาย เป็นพระสงฆ์เจ้าเที่ยวบิณฑบาตยามมื้อเช้าไผสิใส่ให้ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ คนสิเว้าพื้นนินทาขวัญหรือบ่เว้าก็ได้ ยกย่องก็ได้สรรเสริญก็ได้ เพิ่นก็มีความสุข ใส่ผ้าธรรมดาขาดขาดพื้นหนึ่งสองพื้น อยู่ตามอัตภาพที่อาศัยเพิ่นมีความสุข เงินพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางองค์เดินธุดงค์ ตากแดด หน้าดำคำเขียดตีนแตก เบิด ไปอยู่น้ำพุน้ำผา อยู่อึดๆอยากๆอดอด อดอึดๆอยากๆนี่คือสุขทางกาย ลำบากทางกายแต่ใจเพิ่นสุข พระพุทธเจ้าว่าถึงใจสุขตัวนี้จิตใจสุข พอมันไปค้นพบความสงบระงับ ความบ่อยากบ่ยื้อแย่งบ่หวังเอาชนะไผ บ่หวังอยากได้หน้าได้ตาบ่หวังเอาชนะไผบ่หวังสิ่งดีสิ่งเด่นกับผู้ใด อยู่นำโลกเขานี่ล่ะแต่ว่าแห่ง ภายในเพิ่นมันบ่คือโลกบ่เล่าบ่ร้อนบ่ฮ้อนบ่ร้นนะ มีความสงบเพราะความจิตใจเยือกเย็น เย็นจิตเย็นใจ กายกะ กายนี่ให้มันสุขอยู่ตลอดสุขตลอดมันเป็นไปบ่ได้กายนี่มันสุขบังทุกข์บัง เป็นเรื่องปกติ นี่เรียกว่าฌานสุข เมื่อจิตสงบระงับ จากความปรุงแต่ง จากความยึดถือจาก ความอิจฉาริษยาคนอื่น ก็สิบ่ไปเว้ากะแนกะแนงบ่เว้าพื้นนินทาควรบ่ดูถูกคนอื่นบ่ดูถูกพระสงฆ์บ่ดูถูกไผ นี่คือฌานสุขที่พระพุทธเจ้าว่าภิกษุผู้บวชในศาสนาควรฝึกฝนให้มี และคนบุคคลทั่วไปสาวกของพระพุทธเจ้า ควรไขว่คว้าหาฝึกฝน เราจะเห็นคู่มือนี่ครูบาอาจารย์หรือพระสงฆ์องค์เจ้าหรือญาติโยมฆราวาสญาติโยม เขาสิไปพากันเดินจงกรมนั่งภาวนาเขาวัดจำศีลหาสุขตัวนี้ เมื่อบ่เข้าใจก็สิว่าไปเฮ็ดหยังจำศีลภาวนาไปนั่งสมาธิหลับตาสิได้ประโยชน์หยัง นั่นก็คือว่าพวกมันบ่ได้เข้าใจเขาบ่เข้าใจว่า ความสุขยิ่งกว่าการที่เจ้ามีเงินทองของแก้ว ยังมีความสุขตัวหนึ่งซ่อนอยู่พระพุทธเจ้าเอิ้นว่าฌานสุข อันที่สาม นิพพานสุขนี่คือหลังจากที่พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้น พระศาสดาค้นพบความสุขตัวนี้เป็นยอดแห่งความสุขคือ ความปล่อยวาง จากอารมณ์ แม้แต่ร่างกายเจ้าของก็บ่ยึดมั่นถือมั่นในโลกอยู่ในโลก นี่และกับบันเทิงในสัมปรายภพโลกข้างหน้า ความสุขตัวนี้เป็นสิ่งที่ พระบรมศาสดาพระอริยเจ้าทั้งหลายค้นพบ เพิ่นจึงบ่ได้เดือดร้อน บ่ได้วุ่นวาย บ่ได้สิ่งดีสิ่งเด่นกับไผ จิตใจเพิ่นเบิกบาน บ่ได้ทุกข์ทรมาน ร่างกายนี่ก็เจ็บไข้ได้ป่วยปกติแต่ใจพุ่นมันสำคัญที่ใจ หลังจากที่ลาโลกนี้ไปแล้วก็ ความสุขตัวนี้ติดตามจิตใจไป สิมีคนตีสินนินทาใส่ร้ายป้ายสี หรือคนบ่ยกย่องสรรเสริญหรือคนด่าทอนี่เพิ่นก็ ปกติคือพระพุทธเจ้า บ่ต่างกับพุทธรูปก็เฮ็ดไว้ มีคนมาเว้าพุทธรูปด่าเพิ่นก็นั่งเฉยอยู่นั่นนะ พอใจเพิ่นว่างลง จากเครื่องเสียดแทง เสียดแทงก็หมายความทิ่มแทงโดยคำเว้าของคนอื่นมาทิ่มแทง ความทิ่มแทงของ คำดูถูกติฉินนินทาแท้บ่มีในใจของพระอริยเจ้า นั่นเอิ้นว่า นิพพานสุข พอใจเพิ่นว่างลง จากคำว่าตัวตน อัตตาตัวตน จากคำว่า ของกู กู บ่มีกู บ่มีมึง บ่แม่น บ่มีของกู ลูกกู ผัวกู เมียกู ไร่กู นากู ทรัพย์กู สมบัติกู ตัวนี้ว่าง เพิ่นเห็นสิ่งเหล่านั้น เป็นของอยู่ในโลก ผู้ใดมาก็ใช้ เงินคำกำแก้วสิ่งของเฮ็ดเบิดล้มเบิดตาย บัดตายมาบ่มีหยัง เพิ่นเห็นแล้ว เพิ่นมองเห็นแล้ว เพิ่นเข้าใจแล้ว เพิ่นว่างลงแล้ว เพิ่นจึงสุข เอิ้นว่านิพพานสุข ศูนย์ว่างเปล่าจากความหมายคำว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นของกู คำว่ากูหายไป เป็นจิตอันบริสุทธิ์บุตรผุดผ่องงดงาม ปราศจากมลทิน แต่ก็ต้องเฮ็ดเอา เสมือนกับช่างทอง เมื่อเขาจะเอาทองบริสุทธิ์เขาก็ต้องเอาไปต้มหลอม เพื่อกำจัดปัดเป่าขี้ทอง ขี้ทองก็หมายถึงว่า อ่า สิ่งสกปรกออก ไล่ออก เหลือแต่ทองคำอันบริสุทธิ์ พระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าเฮากำจัดปัดเป่าคำว่าตัวกูของกู อิจฉาริษยาโทสะจะหายก็บ่มี โลภอยากได้ของคนอื่นก็บ่มี เครียดให้ผู้นั้นก็บ่มี อยากเอาชนะผู้นั้นก็บ่มี เพิ่นก็เพลิดเพลินอยู่ในโลก อยู่ในโลก ลาจากโลกนี้เพิ่นก็เพลิดเพลินใน นิพพาน เอิ้นว่านิพพานสุข นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้ากล่าวว่าสุขยิ่งกว่าการมี คนรอบข้าง สุขกว่าการว่าของกู เฮียนกู นากู ทรัพย์กู สมบัติกู ลูกกู ผัวกู หายไป เอิ้นว่านิพพานสุข อันนี้พระเจ้าจึงวางสุขไว้สามอย่าง สามอย่างหมู่เฮาค้นพบได้จักสุข คันหมู่เฮาค้นพบได้จัก สุขที่แรกนี่กามสุขได้ครึ่งหนึ่งก็ดีอยู่ ลางคนมันบ่ได้พอครึ่งเดียว สุขพอมีลูกมีผัว ลางคนมีลูกมีผัวทุกข์ได้บ่ได้สุขได้ตีกันคุมื้อ สุขพอมีเงิน จับจ่ายใช้ทรัพย์ ลางคนมันฝืดเคืองได้เงินบ่มีเบิดเฮือน สุขพอการบ่เป็นหนี้ ลางคนหนี้ท่วมหัว สุขเพราะมียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงาน ลางคนบ่มีงานทำ ลางคนมีแต่ว่ามันแฮ่งเป็นหนี้นี่สุขมันบ่สมบูรณ์น่ะ เพราะการกระทำของเฮาทั้งเบิด อันนี้เอิ้นว่า ความสุขระดับที่พระเจ้ากล่าวไว้ เว้าเพื่อให้เฮาเข้าใจ เพื่อเฮาจะ ฝึกฝนอบรมตนปฏิบัติ ตนให้ถูกต้อง บ่ได้เกี่ยวกับคนอื่น สิ่งทั้งหลายละปวงลังทั้งปวงเฮาเป็นผู้สร้างเองทำเอง